การปฏิรูปประสิทธิภาพการบริหารโรงเรียน คือหนึ่งในมาตรการที่ทุกประเทศเลือกใช้ในการปฏิรูปการศึกษาให้ประสบความสำเร็จได้ภายใน หกถึงสิบ ปี เพราะเป็นมาตรการที่ส่งผลโดยตรงต่อกระบวนการเรียนการสอนในห้องเรียน ระหว่างครูและนักเรียน ซึ่งจะนำไปสู่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน อันเป็นเป้าหมายสำคัญของการปฏิรูปการศึกษา และเป็นเหตุผลที่สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือ สสค จัดเสวนาในหัวข้อโรงเรียนดีมีคุณภาพจะมีถ้วนทั่วได้อย่างไร ดอกเตอร์คุณหญิงโกษมาวรวรรณ ณ อยุธยา อดีตเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวถึงประสิทธิภาพในการบริหารจัดการโรงเรียน จำเป็นต้องสร้างกลไกความรับผิดชอบของผู้บริหารโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ เพราะกลไกนี้จะมีผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างมีนัยสำคัญ
การบริหารบุคลากร ถ้าทำได้เรื่องเดียวนั้นถือว่าคุ้มเลย คือผู้บริหารสถานศึกษา ขณะนี้ตั้งแต่สมัยดิฉันนะเราเปิดโอกาสให้กรรมการสถานศึกษาสามารถเสนอความเห็นได้ แต่ก็เสนอได้แค่ความเห็นนะไม่เคยมีใครเอาความเห็นไปสู่การปฏิบัติสักทีหนึ่ง นั้นเป็นกรรมการสถานศึกษาอยู่หลายแห่งนะอุ้ยภาคเพียรคนนี้เสนอชื่อมาแล้วก็ตามไปดูที่โรงเรียนนี้ ตามไปดูโรงเรียนหนึ่งสองสามไม่เขียนกันใหญ่เลยนะด็อกเตอร์บ้างอะไรพวกศิษย์เก่าเนี่ยแห่ไปดูคนที่สมัครมา แต่เวลาเลือกเขาไม่ได้สนใจข้อเสนอเราอะจริงๆแล้วกรรมการสถานศึกษาเนี่ยรู้มากเลยนะรู้เบื้องหลังการถ่ายทำแล้วรู้ว่าโรงเรียนต้องการคนประเภทไหนนั้นคิดว่าถ้ากรรมการสถานศึกษามีส่วนร่วมในการคัดกรองให้มากกว่านี้นะคะนั้นคิดว่าโรงเรียนจะมีโอกาสได้ครูที่ดีหรือว่าผู้บริหารที่ดีมากขึ้น
ดอกเตอร์สมเกียรติตั้งกิจวานิช ประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ ที ดี อาร์ ไอ ให้ความเห็นถึงกลไกการบริหารจัดการโรงเรียนที่มีประสิทธิภาพว่า หัวใจสำคัญที่จะนำไปสู่โรงเรียนที่มีคุณภาพ จะต้องเริ่มจากความมีอิสระ และตั้งอยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบ โดยการมีอิสระคือ หนึ่ง มีอิสระในหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน สอง มีอิสระในการสรรหาบุคลากรให้ตรงกับความต้องการเพราะโรงเรียนย่อมรู้ดีที่สุดว่าขาดบุคลากรด้านใด สาม อิสระในการจัดสรรทรัพยากรเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา อาทิ การมีอิสระในการจัดการเงินอุดหนุนเพื่อนำไปพัฒนาบุคลากร หรือเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการเรียนได้เอง และ สี่ อิสระจากการควบคุมประเมินคุณภาพ โดยไม่ควรเน้นการควบคุมการประเมินจากภายนอก โรงเรียนควรประเมินตนเองในเบื้องต้นก่อน ขณะที่ส่วนกลางอาจจะมาประเมินเพื่อเป็นพี่เลี้ยงสำหรับโรงเรียนที่มีปัญหา ขณะเดียวกันต้องทำให้โรงเรียนและครูมีความรับผิดชอบต่อผู้ปกครองโดยตรง โดยการเปิดเผยข้อมูลต่างๆ ทั้งกิจกรรมการเรียนการสอน ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ทรัพยากรของโรงเรียน ซึ่งจะทำให้ผู้ปกครองและนักเรียนมีข้อมูลเพียงพอที่จะเลือกเข้าศึกษาในโรงเรียนที่มีคุณภาพ นอกจากนี้คณะกรรมการสถานศึกษาควรมีส่วนร่วมในการระดมทรัพยากร และร่วมตรวจสอบการบริหารจัดการสถานศึกษา
เราเชื่อว่าโรงเรียนที่ดีมีคุณภาพนะครับจะต้องมีองค์ประกอบสองอย่าง อย่างแรกก็คือมีอิสรภาพนะครับมี autonomy อย่างที่ท่าน ได้เกริ่นกันไว้ตอนต้นนะครับมีความรับผิดชอบนะครับโดยในด้านหลักสูตรนะครับปรับหลักสูตรให้เป็นหลักสูตรที่เหมาะกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สอดคล้องกับวิถีชีวิตนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้านบุคลากรนะครับโรงเรียนต้องมีอิสระในการคัดเลือกครูนะครับในการประเมินครูในการจัดการครูพัฒนาครูได้เองมากขึ้นนะครับในด้านทรัพยากรจะต้องปรับเพิ่มเงินอุดหนุนนะครับโรงเรียนห่างไกลให้มีอิสระในการบริหารมากขึ้นนะครับในด้านคุมคุณภาพนะครับต้องปรับปรุงระบบประเมินผลคุณภาพให้กลับมาเน้นระบบประเมินผลภายในเพื่อใช้ในการปรับปรุงมากยิ่งขึ้นนะครับประเมินผลภายนอกใช้เฉพาะโรงเรียนที่มีปัญหา และประเมินโรงเรียนนะครับประเมินท่านผู้บริหาร โดยใช้พัฒนาการของ นักเรียนนะครับมาเป็นตัวตั้งระบบแบบนี้ก็จะเป็นระบบที่จะเอื้อกับการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนโดยรวมได้และหวังว่าจะทำให้โรงเรียนของเราแทนที่จะมีโรงเรียนที่มีคุณภาพดีจำนวนจำกัดนะครับก็จะเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพดีอย่างทั่วหน้าได้ครับ
ด้านนางสาวสมใจสุวรรณสุภพนา นายกเทศมนตรีนครภูเก็ต เห็นตรงกับประธาน ที ดี อาร์ ไอ ว่า การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาในการวางแผนงบประมาณและกำหนดทิศทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา เป็นกลไกที่สำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ
ผู้บริหารของเทศบาลอย่างตัวดิฉันที่มาจากฝ่ายการเมือง เราให้ความอิสระกับโรงเรียนค่ะนะคะ ฉะนั้นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลทั้งเจ็ดโรงเรียนก็จะมีความโดดเด่นที่มีความแตกต่างกัน บางโรงเรียนนี่อาจจะมีความเก่งในเรื่องของ กีฬา หรือว่าบางโรงเรียนอาจจะเก่งในเรื่องดนตรี บางโรงเรียนเก่งในเรื่องไอที บางโรงเรียนก็เก่งในเรื่องของศิลปะ อันนี้ก็ไม่มีใครจะรู้ดีเข้ากับโรงเรียนค่ะ โรงเรียนจะรู้ศักยภาพของ ของคุณครูของตัวเอง รู้ในเรื่องของต้นทุนของนักเรียนว่าเราจะวางทิศทางของนักเรียนของเรานี้เป็นไปอย่างไร
ด้านนายสุประโชคปิยสัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไร่สามัคคีจังหวัดเชียงราย เห็นว่าอีกกลไกหนึ่งที่สำคัญและมีผลอย่างมากต่อการพัฒนาสถานศึกษา คือกลไกความรับผิดชอบของผู้บริหารและครูที่ควรจะต้องรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียน เพื่อให้เกิดกระบวนการการตรวจสอบและพัฒนาสถานศึกษาตั้งแต่ครูและการจัดการเรียนการสอน
สอนน้อยๆเรียนมากๆจริงๆคำนี้นี่ผมผมโดนและใช้มานานแล้วครับแต่ทำไปสักพักหนึ่งคุณครูเริ่มไม่สอน ก็ผอ.บอกไม่ต้องสอนสอนน้อยๆกลายเป็นปล่อยปละละเลยอันนี้อันตรายมากเลย สิ่งที่เราจะต้องคอยมอนิเตอร์เดินอยู่ใกล้ๆห้องเรียนเสมอก็คือเขาทำอะไรกันอยู่ในห้องเนี่ย หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงที่ปล่อยให้เขาอยู่กับเด็กมีความหมายมากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นเรื่องซีเรียสสำหรับผมในฐานะที่ต้องควบคุมห้องเรียนนะครับ ก็คอยแอบฟังเขาดูว่าเขาทำอะไรกันอยู่เขากำลังเรียนหรือว่าเขากำลัง หลับหรือว่าอันนั้นเกิดการเรียนรู้จริงหรือไม่นะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งที่พยายามเป็นอิสระในเรื่องของกิจกรรมซึ่งไม่น่าจะผิดกฎหมายคงไม่มีใครมาบ่นว่าผมในเรื่องของมิติของหลักสูตร
เห็นได้ชัดว่ากุญแจสำคัญของการพัฒนาการศึกษาไทยที่จะสร้างโรงเรียนที่มีคุณภาพให้เกิดขึ้นในทุกโรงเรียนเพื่อกู้วิกฤตการศึกษาไทยที่เป็นอยู่ในขณะนี้ให้ดีขึ้น สิ่งหนึ่งคือการปลดล็อกความเป็นอิสระของสถานศึกษาในการบริหารจัดการและการรับผิดชอบต่อความคาดหวังของนักเรียนผู้ปกครองชุมชนและสังคมโดยรวม ซึ่งหากทุกฝ่ายร่วมมือกันพัฒนาและผลักดันให้เกิดการปฏิรูปการศึกษาในแนวทางดังกล่าวการเกิดขึ้นของโรงเรียนดีมีคุณภาพอย่างทั่วถึงคงไม่นานเกินรอ